Are you by any chance John and Isabella's son?
สวัสดีครับ อ่า Welcome to Boston นะครับ อ่า Secret ที่
One and the same.
ทู Secret ที่สอง
Your commission is with Edward Braddock, is it not?
นะครับ ก็สวัสดีกัน ด้วยทุกคนนะครับ ที่ติดตามชม Assassin's Creed สาม ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ
But he's yet to reach America, and I figured I might, well,
ผมจะพยายามแคสให้จบนะครับ ก็
at least until he arrives, I thought.
อ่า ภารกิจนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไง
Yes?
แ ต่
Out with it.
คือจำไม่ได้นั่นแหละอืม
Forgive me, sir. I had... I had hoped that I might study under you. If I am to serve the Order, I can imagine no better mentor than yourself.
อ่า เราจะ เราเป็น น่าจะเป็นฝ่ายอะไรวะ ฝ่ายอังกฤษหรือเปล่า หรือฝ่ายฝรั่งเศสเอ๊ะ
Kind of you to say,
ไม่รู้นะครับ
but I think you overestimate me.
อ่า แต่ คนที่ เรากำลังตามอยู่
Impossible, sir.
นี่คือเพื่อนของเรา
This way.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเบาเสียงแป๊บนึง อันไหนวะ แป๊บแป๊บ มาครับ ตามชื่อชาเลสลีนะครับ อืม โอเค เราตามชาเลสลีไป มองหมีชาเลส อ้าว ตอกตะปู ตอกตะปูหรือตอกมือครับ หรือตอกอากาศครับ นี่ก็คือทหารฝ่าย เอ่อ น่าจะเป็นศัตรูของเรานะครับ อืม เป็นทหาร ทุ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ สหรัฐหรืออังกฤษวะ จำไม่ได้ แม่งไม่เก่ง ไม่เก่งสังคมนะครับ ก็ขอโทษด้วย นะ
Boston's quite a lively city.
There's all manner of things to see and do.
ตอนเงียบเหลือ เกินนะอืม
Once you've settled in, I suggest you take some time to walk the streets.
ต้องคิดว่า มีอ่า
Who knows what opportunities you
มีถนนอื่นที่เดินเหรอ อื
Hold a moment.
ม อะไรไม่รู้นะ
Need to fetch a few things before we get to work.
I'll arrange for horses while you do that.
เดินชนแม่งนะฮะ นี่คือคือแมปนะครับ กด เอ่อ กดแท็บ แท็บก็ช่างจะเล็กเหมือนกัน โอเค กดที่ขวาวิ่ง ก็คงจะสอนกันไปได้แล้วนะ คงจะเห็นว่าผม เล่นอะไรคร่าวๆไปแล้วที่แบบว่าสอนเล่นกากๆเกรียนๆสอนบั๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เฮ้ย อย่าปีนดิ จะปีนน้ำหาอะไร ไปแล้วตามอะไรวะ ชาเลงลี
Back here with that, you rogue!
ไป ชาเลงลี วิ่งไวๆหน่อย
Damn sprigs. This accursed city will be the death of me.
You seem troubled.
นะครับ เมื่อกี้ก็บอกว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าดูนะ <laughs> อย่าไปถือสาเลย คนแม่งนี่แปลอังกฤษไม่เก่งอ่ะ อายด้วย เวลาแปลอังกฤษแล้วไม่เก่งอ่ะ ผมเป็นคนเล่นแล้วอะไรแม่งไม่ค่อยดูในเรื่องหรอก โอเค เราตามจุดสีเขียวไปว่าเข้าร้านกาแฟไป Open door Open door นะ เอ้า เข้าไปแม่งไม่ดำวะ มา มาแล้ว Buy sword and pistol อืม ซื้อดาบครับ มาซื้อดาบลุง เย้ นี่แน่ดาบที่ข้าพเจ้าต้องการ ครับไฟมาร์คคือปืนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไฟมาร์คอะไรไม่รู้ไม่ยิงช่างแม่ง ไปแล้วลุง เกาหน้าผมมาอุดหนุนใหม่ โอ้โหมีหมาด้วยครับอืมสมจริงเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าแม่งปรับภาพอ๋ออันนี้ปรับภาพเป็นมีเดียมนะครับ ก็นะดูมอลโอเคขึ้นม้ากันเลยครับ
We ride for the Green Dragon Tavern.
ไปเถอะช้างลีเอ้ยช้างไม่ใช่ช้างลี
The proprietors are eccentric, but the rooms are spacious and they do not pry.
คาเล็กลีอ่ะ ไปเร็วครับ ไปเร็วครับผมรีบผม รีบ
Have you been told why it is I've come to Boston?
นำ แม่งเลย
No,
ขี่ม้าช้าชิบเป่ง
Master Birch said I should know only as much as you saw fit to share. He sent me a list of names and bade me ensure you could find them.
ทหารทหาร เอ้ยเอ้ยต้องรอไอ้ลีก่อน ลีขี่ม้าไวๆดิโห
And have you had any luck with that?
ช้าไวลีแม่ง
William Johnson waits for us at the Green Dragon.
How well do you know him?
Not well, but he saw the order's mark and did not hesitate to come.
เอ้าไอลี บอกไปทางนู้นเอ้า กดตัว E เพื่ออ๋อ
Prove yourself loyal to our cause,
กระโดดลง เฮ้ยอะไร
and you may yet know our plans as well.
แล้ว เอ้า
I should like nothing more, sir.
ผมสอนมั่วปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหมุน <laughs> บังคับยากกับรถรถอีกนะครับ ม้านี่มันเป็นสัตว์มีชีวิต มาทางนี้ เฮ้ย อย่าขวาง ชุดเราเท่สุดแล้วผมว่านะ ไปครับ ไปครับ ตอนนี้เล่นเล่นบทเป็น my master เอ้ย my mother เอ้ย my ไม่ใช่ my my father เออ เล่นบทเป็นพ่อของคอนเนอร์ คอนเนอร์ก็คือ ป๊อปคอร์นนั่นนะถุย ป๊อปคอร์นอะไรครับ ลงลงลง เอ้า ไม่ได้ลงจากม้าเลย โอเค welcome to button เอ้ย button เอ้า mission complete เลย โอเค เราไป mission อื่นกัน เอ้ย ไม่ใช่ mission อื่นหรอก mission ต่อไปแล้วกัน ผมว่าโชว์ความกากหน่อยไหมครับ นะฮะ โอเค โชว์ความกาก แม่งเลย โชว์ความกากแม่งเลย เออ เอ้ยกะจะไว้ได้เท่แล้วนะเนี่ยโห ไปละผมไปดีกว่าครับ เนี่ยกากแล้วทีนี้อ้าวไอ้ลีลีแม่งรอหน้าประตู ดีคงจะเห็นฝีมือของเราแล้วสินะ อ่าลีรอหน้าประตูครับ อืมข้ามแม่งเลยครับไม่สนใจแล้วครับอืม เพื่ออนาคตที่ดีคนที่ดูจะได้ไปทำตามนะครับ follow ไอลี <laughs> เอาชื่อเต็มชื่ออะไรคาเลสลีผมแม่งเรียกไอลี เอ้ามียืนด้วยบอกอ่ะ
Sir, William Johnson.
อ่ะครับอันนี้คือวิลเลียมนะครับ
A pleasure.
โอเคสวัสดี
A good lad, if a bit earnest.
อืม
I'm told you're putting together an expedition.
We believe there's a precursor site in the region.
คุยเรื่องภารกิจอีกละแม่ง ดูแล้วพอน่าจะเป็นขี้เมาน่าดู ลงไปดีกว่าครับเลยไปเจอป้าขัดอยู่ข้างล่างไอ้ข้างๆอ๋อนี่ไง ป้าแม่งกวาดที่เดิมกวาดซ้ำไปซ้ำมาแม่งป้าจะเอี่ยมไหมเนี่ยวันเนี้ย เฮ้ยไปแล้วลุงโอ้เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาซื้อเหล้า นะฮะภารกิจนี้ก็คือ ให้เราไปเอากล่องสมบัตินะครับแล้วจะมีพวกของเรามาช่วย กิจนี้ซึ่ง มือใหม่จะหาว่ายากสำหรับผมก็ ก็ เอาเถอะนะ อ่า Sequence สอง จอห์นสันอะไรเดี๋ยวโอ้สตาร์ทแม่งเลย
Thomas Hickey?
อืมเมื่อกี้
Who's asking?
Haytham Kenway.
ฉันชื่อ
Is that supposed to mean something?
แฮทเคนเคมเวย์อะไร ไม่รู้
Show some respect, boy.
Peace, Charles.
โชว์ความสามารถดิ
William Johnson sent us in the hopes we might expedite your search.
นี่วิล เลียมจอห์นสันนะฉันหวัง ว่า
Don't need no expediting.
อะไรไม่รู้
Don't need none of your fancy London
เหมือน จะพูดว่าฝากความหวังไว้
neither.
กับอ่าวิลเลียมนี้ครับวิลเลียมจอห์น
I found the men that done the theft.
สัน
Then why are you just lazing around?
วิลเลียมจอดอสัน คงจะร่วมมือกันนะครับ ไอ้ห่านี่ไม่ดูไม่เบาแน่เลย ยิงทิ้งแม่งมั้ง ยิงแม่งแล้ว
Get into position, but wait for me to take the first shot.
ไปแล้วไม่รอแล้วบุกแม่งเลยครับ เอาขึ้นทางนี้ได้เหรอวะ เฮ้ยขึ้นได้ดิเอ้ยเอ้ยเจ๋งเย็ดเข้
Go on now, before you make us mad.
หลบครับ อ่า ทูบไม้นี่ก็สามารถหลบได้นะครับ เอ้ย หลบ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  เอ้ย ลืมไปแม่งต้องไปเอาอันนั้น ทำไมต้องให้ผมหยิบดาบ ไม่อยากหยิบดาบเข้าใจไหม เนี่ยกูยิงใช่ป่ะ ยิงก็ได้วะฮะ แทงแม่ง เออ กูฆ่า กูคึก อ๋อ อุ๊ย อะไรเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวครับ เอ้ย แม่งไม่มีสีแดงขึ้นวะ ไม่เป็นไรครับ อะไร หนีทำไม กี้แม่งยังซ่าอยู่เลย
Fall back! Fall back! We'll be safe inside!
เอ้ยเอ้ยกลับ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  เออ คุ้มกันข้างในเอาทำไมวะ
What now? We can blow the door with those. Go on, shoot 'em.
อย่าบอกนะว่า mission ล้มเหลวอะ เอาไม่ใช่ โอเคครับ อืม ก็ให้ยิง ก็ยิงเดียวโอ้ย รอทำไม เสร็จแล้ว มา วิ่งเข้าไปข้างในแม่ง ไม่ต้อง reload แล้ว
They wasn't so safe inside after all.
โอเคครับ เราก็ทำการภารกิจจะเสร็จแล้วนี่นะ รีเควสที่สอง โอ้แคสมา อะไรครับ ใคร ใคร ใครแรงกว่า รอแม่งเลย อ้าว มีแต่หมัดจะมาสู้เลยค่ะได้ mission complete ครับ เอ้ย ไม่ ไม่ mission ยังไม่ complete ทำไมผมไม่เป็นคนที่แบบแม่งชอบให้ mission complete วะ
This one's got some shot on him.
โอเคไป อันนี้ก็คือกด
Be grabbing it on
กด E ค้างนะครับ เพื่อค้นของอะไรอย่างเงี้ย อ่า
Back to the Green Dragon
มันเป็น เอ่อ
I need
การ stealth มาก แต่ผมแม่งไม่ชอบ ผมแม่งชอบบู๊ อ้าว ลืม ลืมยกของ ลืมยกกล่อง อ๋อ นี่ต้องคุ้มกันนะครับ นี่ต้องควักดาบออกมา แล้วก็จะมีทหารสามตัววิ่งมานะครับ
Careful, gents. We've company.
Don't let go of the chest, Charles.
มายังมายัง
We'll take care of this rabble.
ไปไหน เออ ไปไหนแล้วอ๋อสู้ไม่เสร็จเลย เอ้ย อะไร เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นแทงหมวก
Bodies is sure to have loot on 'em. Would be a shame to let it all go to waste.
อ่ะ ไป ต่อ
Are you mad? In case you've forgotten, we're in the midst of something.
เกม Assassin ผมว่า
Why's you always got to go and spoil the sport?
เกมที่หนุกนะ นี่นี่เอ้ยโห แม่งควงมีดสุดยอด ควงมีดนี่แบบอันดับหนึ่งของโลกเลยครับ เมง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 ควงควงใส่หน้ามันเนี่ยปึ๊ก โอ้โห โอ้โห วิ่งวิ่ง นี่ข้างบนครับ มีข้างบนอยู่หลายตัวเหมือนกัน ผมจำได้ โหลงนี่แม่ง
Quit your crying, I'm coming.
เอา อีห่ายิงแม่งเลย อื้อหือ เอายิงพร้อมกันด้วย นี่เราเป็นคู่เกย์กันหรือเปล่าครับ ไปแล้วแม่ง ลึง ลึงตัง ฆ่าแม่ง เออหือ เออหือ ไปแล้ว วิ่งกระโดดใส่ต่อ มาแล้ว โอ้ พี่ตูนเคยเห็นคนอังกฤษบินได้เปล่า อ๋อ เกี่ยวเลยพี่ตูนปะ
It's just a few fools with knives. They ain't so tough.
นะฮะ
It's not the scoundrels I'm concerned with.
ภารกิจก็จะสำเร็จแล้ว เดี๋ยวจะมีรถม้ามาหรือเปล่าไม่รู้ เราจะต้องไปเจอ อ่า ผู้คนอีกมากมาย อีกหลังหนึ่งนะครับ หลังข้างหน้านี่แหละ ผมจำได้ แม่จุด จุดแดงๆบนแมปอะครับ มันบอก ผมบอกให้รู้ข้างหน้ายังมีศัตรู มาแล้วครับ ศัตรูครับ ทักแม่ง อุ้ย โอ้ ยิงแม่ง อุ้ย มัน ขี้โกงเหรอ
In a jiffy, boss.
เฮ้ย เอา เฮ้ย อย่าดิ ขี้โกงนี่หว่าแม่ง เฮ้ย ยานเพื่อนข้า ผมว่าแม่ง part นี้แม่งโคตรเฟลเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม ยิงเล่นมากก็ยิงมีประสิทธิภาพมาก
Fire! Hey, where do you think you're going?
โอ้ยตกตกตกกระเด็นเลยครับ ดีกว่าเราขึ้นเอ่อรถม้าดีกว่า อีกคนชื่อโทมานฮังกี้ฮิกกี้ฮิกกี้ฮิกกี้ เอ้า ใครยิงอู้ ยิงเหรอ ยิงผมมา ยิงข้าโดนในโดน
That seems to be the last.
เจ็บตูด เจ็บตูด ไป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 ใครขี่ม้าครับ เดี๋ยวผมนั่งหลังเอง
Mister Johnson's gonna need to double my pay after all this if you expect me to keep it aside.
ต้องต้องการเหรอ เดี๋ยว ต้องการค่าใช้จ่ายจากฉันมาก
There you are.
เอ้ย อยู่นี่ไง
My thanks, Master Kenway.
โอเค เปิดออกมาก็เป็นอะไร
Now,
ไม่รู้แหละ
tell me what it is you need.
โอเค เอาข้ามไปแล้วกันนะครับ ก็รู้สึกเหมือนเมื่อกี้นี่จะออกแนวบูบูหน่อยนะ นะครับ ก็ โอเค เราทำภารกิจต่อเลย จะได้จบ Sequence ที่สองนะครับ ถ้าไม่จบก็ต่อ part หน้า โอเคนะ เฮ้ยวิ่งหน่อยดิโหแม่งรีบนะเว้ย อืม เดินเอาอะไรเนี่ยฮะ รอดูเหรียญบาทตกไง นะ ป้า เอาป้าไปกวาดที่อื่นแล้วเนี่ย สงสัยป้าจะไปนอนนะครับ คนก็เริ่มเยอะขึ้นนะ ไม่เล่นแล้ว ปอกดงปอกเด้ง ไปทำภารกิจดีกว่า มา ให้ผมทำอะไรครับ มาครับ เดอะชูเกิลชูก้า ชูก้าเคอะไผ่อะ ขอประตู อืม ยืนหน้า หมวกแม่งเท่นะ ภารกิจนี้ผมไม่เคยเล่นว่ะ หรือว่าลืมวะ
Seems like we're not the only ones looking for Mister Church.
เออ ภารกิจนี้แม่งไม่เคยเล่นจริงเว้ย
Damn it, he could be anywhere.
เฮ้ย
What do we do?
We find him.
ผมไม่เคยดูจริงนะเนี่ย หืม แปลว่าที่เล่นมานี่แม่งคงจะคนละ mission เอ้ย mission เดียวกันแม่ง โอ้ บ้าละ จำไม่ได้ โอเคนะครับ อ่า ตอนนี้ mission ของ Secret ที่ ทู Seq ทู นะครับ ให้เราไปอยู่ในมุงในวงของ อ่า คนทั่วไปนะครับ
Not our business to meddle.
แล้วเรามายืนฟังอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ เดี๋ยวแม่งกระโดดอีก
But if you could have seen it, they were surely drunk carrying on like that, and during the day, no less.
อ๋อ นี่คือการสอนนะครับ แต่ไม่ต้องหรอกผมสอนมาแล้ว เอาเดินดิ
Scandalous behavior.
โอเคครับ ฟังต่อนะฮะ มีเด็กด้วยนะแม่ โอ้โห เด็ก
Keeps up such carousing.
มิชชั่นนี้ยาวเหลือเกินนะครับ
Truly a shameful display. Benjamin's
มันจะยาวไปไหน
be mortified.
Perhaps I should send someone to retrieve him before he...
They stumbled off to the northeast, no doubt in search of a tavern
อืม อีเวนต์ of the ben shot and the baby
or some other place of ill repute.
Start questioning those on the street.
baby
I'm headed for higher ground.
แม่งเท่ ว่ะผมไม่เอ้า เอาเบน เอ้า ไม่ใช่ ลีมาแล้ว ลีบอกว่าเรากลับบ้านกันเถอะ มา เดี๋ยวผมไปรอกันนะลี ผมรู้สึกว่าตามคุณไม่ได้ละ แม่ง คุณแม่งเดินช้ามาก ไกลไกลไม่ไกลแล้ว นอกเรื่องแล้ว เราต้องรีบกลับบ้านนะครับ นี่ โอ้โห มีการสไลด์ด้วย พ่อนี่ รู้สึกพ่อของคอนเนอร์นี่ ตัวที่ตัวละครที่เราเล่น จะปีนต้นไม้ไม่เก่งนะครับ แต่ปีนตึกได้ ปีนปีน ปีนขึ้นไปคอนเนอร์ เอ้ย ไม่ใช่ ปีนขึ้นไปมิสเตอร์เคนเบย์ นี่แน่ ฉากจบมันอยู่ตรงนี้ เยส เป็นไงครับท่าน วิวสวยแล้วสิ ทำไมแม่งต้องไปปีน โอ้โห บนยอดนู่น ลงทุนไปเปล่า เอ้ย เสร็จแล้ว ข้าคือ ผู้พิชิต เมืองบอสตัน
Time to take a listen.
ทำเสียงหล่อไม่เป็น
With luck, one of those people knows what became of Benjamin.
นั่นกองหญ้ากองฟางนี่หว่า กระโดดเลยครับ ไม่รอใครแล้ว โอ้โห แม่งไข่ยังกระโดดแม่นอะไรขนาดนี้ครับ ไปฟังฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวผมไปฟังฝั่งนี้ก่อน ภารกิจนี้มันยาวมากเลยอะ แม่ง มันยาวอย่างงี้วะ เอ้า เข้ามาในบ้านเขาอีก
I've asked the friars, but they all plead ignorant.
โอ้ย โอ้ย
Aye. Well, what can I do?
เอ้า ถีบมันออกอีกเหรอ
And I'm not dealing to cross.
ภารกิจก็จะเสื่อมนะครับ
To do so without cause will set them singing songs about us.
โอ้ย ผมขอตัดภารกิจแล้วกันนะ